สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นวิธีการบันทึกช่องของ ICOM IC T สองสอง A ตัวนี้นะครับผม เรามาเริ่มวิธีการบันทึกกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องสังเกตหน้าเครื่องก่อน ถ้าอยู่ในโหมด เอ็ม อาร์ ก็คือโหมดบันทึกช่องนะครับ เราต้องออกจากโหมด เอ็ม อาร์ ก่อนนะครับ ถึงจะบันทึกความถี่ได้หรือว่าบันทึกช่องได้นะครับ วิธีการออกจากโหมด เอ็ม อาร์ นะครับ ผมกด V อ่า วี เอฟ โอ ครับหนึ่งครั้ง อ่า เห็นไหมครับ แล้วเราก็ใส่ความถี่ที่เราจะบันทึกช่องนะครับ สมมุติเป็น หนึ่งสี่ นะครับ ให้ใส่ตัวที่สามได้เลย เหมือน หนึ่งสี่ห้า เราก็ใส่ห้าไปได้เลยนะครับ ผมเอาเป็น หนึ่งสี่ห้า สองร้อย นะครับ ผมก็ใส่ห้าได้เลย อ่า ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมครับ วิธีการบันทึกนะครับ กดปุ่มฟังก์ชันด้านนี้ค้างไว้นะครับผม อ่า กดค้างไว้เลย อ่า ผมกดค้างไว้นะครับ แล้วก็กด เอ็ม อาร์ หนึ่งครั้งครับ อ่า ตัว เอ็ม อาร์ จะกระพริบนะครับ เห็นไหม อ่า เสร็จแล้วก็เลื่อน ปุ่มด้านบนนี้ได้เลยนะครับ อ่า เลื่อนช่องที่เราจะให้ไปบันทึกอยู่ว่าช่องไหนนะครับ ผมเอาเป็นช่องที่สิบนะครับ อ่า เจอแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด เอ็ม อาร์ ค้างไว้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ปล่อยมือครับ นี่คือเป็นวิธีการบันทึกช่องนะครับ แล้วเรามาเรียกช่องที่เราบันทึกดูนะครับ โดยกด เอ็ม อาร์ ครับ อ่า เห็นไหมครับ หนึ่งสี่ห้าสองร้อยนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการบันทึกช่องนะครับ อ่า ผมขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ก็คือติด กดติดตามหรือว่ากด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ